ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากัน ช่วยกันกดไลค์ Subscribe แชร์ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ สวัสดีกันครับทุกคนยี่ฮู้กลับมาอยู่ในรายการ Today เกม Brawlhalla ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ว่ารุมตีได้มันสะใจนะ อยู่กับโหมด Free for A ก็เป็นโหมดที่เรียกว่าเล่นกับออนไลน์ทุกคน จะมีด้วยกันหมดสี่คนก็รุมตีกันยับเลยอันเนี้ย ก็ยังอยู่กับน้องยูมิโกะที่ว่าเป็นตัวโปรดอีกตัวหนึ่งเลย แต่ไม่โปรดมากหรอก มา อืมมา มา นี่ก็เรียกว่ามีตัวใหม่ที่แบบผมไม่คุ้นตานะ เนี่ย มาดิ เฮ้ย นี่แค่ซ้อมไหมเนี่ย โอ้ย อืม โอ้ย
Three, two,
โอ้ ชอบเลยแฮะด่านนี้ หมา หมาเฮ้ย มาดิ มา อืม มา แม่ง อืม ชอบจริงๆเลยอาวุธเนี้ย อืม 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 เฮ้ย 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 อืม เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม โอ้ย เอาไอ้เวรเอ้ย นี่ ได้ อืม อืม โอ้ย อืม เอ้ย อืม เฮ้ย อืม เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อืม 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 โอ้ย โอ้ย เหี้ย อ้า อาวุธโปรดมาแล้ว อืม เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่เบานะว่า เอาค้อนมาทำไมเนี่ย ผมไม่ชอบ ไม่ชอบ เฮ้ย ชอบอะ คือแต่ตัวผมผมก็ไม่ชอบใช้ช้อน ไม่ค่อยชอบอะ ไอ้ค้อนอะ คือผมไม่ค่อยถนัดอะ ผมมองว่าเป็นอาวุธที่แบบ เอามาเพื่อเนี่ย เอามาเพื่อ โอ้ย โอ้ย เอา อืม
Dominating.
อืม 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 โอ้ย
Shut down.
อืม อืม โอ้ย
Five, four, three, two,
อืม
one.
yes อย่างน้อยอันดับ สองอ่ะ
Player three wins.
ก็ถือว่า ใครที่อยากมี สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ กระทืบเลยนะ กระทืบกดไลค์ subscribe ดูกันเยอะเลย ผมก็จัดให้ตามอย่างที่บอกช่วงต้นคลิปไปนะ ก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็มาดูกันว่าเราอยู่ในเกมอะไรตัวอะไรกันอีกบ๊ายบายครับทุกคนคามุย